สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ KINGCJ Channel ครับผมอยู่กับเกม ROV อีกแล้วเช่นเคยฮะไปลุยเลยครับว่าวันนี้เล่นตัวละครอะไรนะมา ไม่เปิดให้เล่นฟรีอีกแล้วครับท่านผู้ชมแล้วเราจะเล่นตัวไหนเลยเนี่ยเซนิสแล้วกันครับผมอยากโบอ่ะมันไม่มีตัวฟรีอย่างนี้แล้วก็จะได้คอนเทนต์ที่เป็นตัวละครเดิมๆนะครับท่านผู้ชมครับมาดูตัวผู้เล่นกันครับผมฝั่งเรามีทางด้านของวิลส์ราวีนเซนิสบัตเตอร์ไฟเนธาเวนเฮลนะฮะฝั่งนั้นเป็นทางด้านของเซนิสมีนาเทลแอนนัสเวนเฮลแล้วก็บัตเตอร์ฟลายผู้เล่นไม่ค่อยแตกต่างกันมากนะครับผมเพราะว่าน่าจะอาศัยเล่นฟรีเหมือนผมนะฮะ มาแล้วจ้าไปเลนบนนะดูก่อนมันจะให้ผมไปเลนไหนอะ ROV นี่ผมเล่นเลนกลางจนผมจนจะไม่ใช่ตัวป่าอยู่แล้วว่า เควนัสแกมาแล้วงั้นเหรอคิดว่าฉันไม่เห็นแกอย่างงั้นเหรอ นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ Taste my spear Taste my spear ทำไมมันเบาจังวะ อยู่ไหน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  อยู่ไหนล่ะอยู่ไหนล่ะ ตายไปซะ จะมาหลอยฉันอย่างงั้นเหรอ มันคนละชั้นกันแล้วนะ Taste my spear Taste my spear ตามครับไม่ตามครับไม่ตามตามไปก็เท่านั้นให้เขาไปคิวกันเองดูซิเป็นยังไง โอ้โหสวย โอ้แป๊บนึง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  โอ้โห มันมาพอดีอะผมก็ดูแต่เซนิสไม่ได้ดูข้างบนเลย แวนเฮลมาหลอยซะงั้นครับ ผมไม่น่าไหวไม่น่าไหว โอเคกลับก่อนแลนใส่จากบาทเนี่ยนะเพราะว่าเราต้องเล่นบทบาทสำรองครับแล้วปล่อยให้คนอื่นดำเนินเกมไปฮะ แป๊บนึง โอ้โหมันได้เปรียบช่วงยิงอะ นั่นแหละดีนะมีไอ้ skill พิเศษ ที่คิวเลือดไม่งั้นผมก็ตายเหมือนกันนะเนี่ยมาได้เวลาถล่มป้อมเขาแล้ว สวยจ้า ไปลุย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 แบบนี้แหละเราไม่ต้องเน้นฆ่าก็ได้ครับเราเน้นทำลายป้อมฮะเกมต้องเดินครับเกมต้องเดินขอป้อมนี้ขอป้อมนี้ ไอ้บัตเตอร์ไฟมากันสองครับวิ่งครับ นี่ไงล่ะโอ้โหสุดยอดจริงๆ เอาซะบ่เอาซะบ่ เอาซะบ่ ผมไม่สนนะผมตีป้อมอย่างเดียวครับ โอเคสวยฮะ ขอได้ปะล่ะขอได้ปะล่ะ โดนสองดอกอะ มาเอาก่อนเอาก่อนเอาตรงนี้ก่อนเอาตรงนี้ก่อน โอเค ลุยเลยป้าเพแวนเฮล ผมว่ามันแรงเกินไปครับ โอ้จี้ โอเค นี่แหละนี่แหละ โอ้ไปหนึ่งไปหนึ่ง มาแรงอยู่ กาผมแล้ว เลือดเราไม่น่าพออยู่แล้วไงประเด็นนะดันบูอีกก็คือแต่ว่าไม่มีใครสู้บัตเตอร์ไฟได้อีกแล้วเพราะว่าเราต้องให้บัตเตอร์ไฟ run เกมครับ เอาแล้ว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 แล้วเอาแล้วนี่ไงล่ะดึงไปผิดคนนะเด้ ดึงนักฆ่าไปเนาะ
Only the righteous will prevail.
โอ้โหไม่น่าไม่น่า ใครก็ได้ฆ่ามันทีไป กูช่วยมึงไม่ได้นะ ตายซะงั้นครับ ผมก็จะตายเอาดินี่ไง ต้องกลับนะครับโอเคมาแล้วสมทบทุนการแสดง โอ้โหยิงอย่างแม่นใครวะนะ เฮ้ยเดี๋ยวบัตเตอร์ไฟได้ใช่ไหม โอ้โห นึกว่าโปรยดาวกระจายครับสำหรับทางด้านของแวนเฮลฮะเมื่อกี้ ดูดิดูดิโอ้โหโอ้โหโอ้โห ผมว่าเนี่ยแวนเฮลโหดสุดครับในทีมอะฆ่าแวนเฮลได้เกมนี้จบครับ ดูดูดูดิดูดิดูดิ damage ต่างกันเยอะครับทางด้านแวนเฮลฝั่งนั้นผมว่าแรงกว่าเราประมาณแบบหลายเปอร์เซ็นต์อยู่นะ โอเคสวย เอาโอ้ยเกือบไปแล้ว บัตเตอร์ไฟตายเหรอบัตเตอร์ไฟฝั่งเขาตายครับโอเคเกมน่าจะจบแล้วไป ลุย เย้ ชนะอีกแมตช์แล้วนะฮะ ผมว่าแล้วนะผมเป็นใครไปไม่ได้ครับนอกจากคนนี้ฮะบัตเตอร์ไฟครับที่จะคว้า MVP ไปนะ รอดูสถิติได้เลยสุดโหดนะผมบอกเลยโอเคครับผมมาดูสถิติกันนะผมทางด้านของพี่บัตเตอร์ไฟนะผมได้ไปเต็มๆเลยนะฮะในการเป็น MVP นะผมฆ่าไป18 assist 9ตาย3นะฝั่งนั้น MVP เป็นทางด้านของพี่แวนเฮลนะผมฆ่าไป10 assist ไป3แล้วตายไป5ส่วนของเรานั้นฆ่าไป8 assist ไป5ตายไป3นะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะใครชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับผมสำหรับวันนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปฮะ See you again ครับ